เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ผู้จัดการทีมเชลซีสบโอกาสคุยฟุ้งหลังพาสิงห์บลูเข้ารอบตัดเชือกถ้วย เอฟเอ คัพได้สำเร็จโดยระบุว่าแฟนบอลสมควรเชื่อมั่นในความสามารถของเขา โปเช็ตติโน่พาทีมเชลซีเปิดบ้านคว่ำเลสเตอร์ทีมจากแชมเปี้ยนชิพได้ด้วยสกอร์ 4-2 ทั้งที่นำไปก่อน 2-0 และต้องอาศัย 2 ประตูในช่วงทดเวลาเขี่ยเดอะฟ็อกซ์ตกรอบ 8 ทีมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม หลังจากทีมเยือนเหลือนักเตะ 10 คน ฟุตบอลเป็นอย่างนี้มันเป็นความงดงามของ เอฟเอ คัพแต่ก่อนอื่นเราสมควรได้เข้ารอบรองชนะเลิศนายใหญ่อาร์เจนไตน์กล่าวก่อนเสริมถึงราฮีม สเตอร์ลิงที่โดนแฟนบอลโห่ใส่ เราจำเป็นต้องสนับสนุนเขา เขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่ง เขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมากกว่า 10 ปี แน่นอนผมคิดว่าการมีส่วนร่วมของเขายอดเยี่ยมมาก เขาโชคร้ายเล็กน้อยในบางจังหวะที่เขาน่าจะยิงประตูได้ แต่เรามีทีมที่ดีและเราต้องการทุกคน แฟนบอลมีสิทธิ์แสดงอารมณ์ สำหรับเราเราพยายามเน้นย้ำแฟนบอลว่าอย่าวิจารณ์พวกเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจากทีมและนักเตะ แต่เรายังอยู่ในกระบวนการ เราต้องการการสนับสนุนและความเชื่อมั่น เรากำลังพยายามสร้างบางสิ่ง เราอยู่ในขั้นตอนของการสร้างทีม ผมรู้ดีว่าจะต้องจัดการยังไง สิ่งที่แฟนบอลต้องการคือชัยชนะและความสำเร็จ แฟนบอลต้องการไปที่เวมบลีย์และเราทำได้ พวกเขาจำเป็นต้องเชื่อมั่นการคุมทีมตามแนวทางของผมที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับสโมสร เราจำเป็นต้องเคารพความเห็นของเขาให้มากที่สุดเท่าที่พวกเขาต้องเคารพการตัดสินใจของผมเช่นกัน พอดทิ้งท้าย แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ